ชมพู่เผยอดีตฝังใจที่เล่าทุกครั้งทำน้ำตาคลอเวลาพูดถึง เป็นครอบครัวที่น่ารักมากสำหรับบ้านของนางเอกซุปตาสาวชมพู่อารยา ล่าสุดในรายการ3 แซ่บก็ได้พาไปบุกครัวยายหนิง คุณแม่วารี แม่ของชมพู่ พร้อมกับโชว์ฝีมือทำอาหารตำถาดในตำนานที่เครื่องรอบถาดนั้นแน่นมาก จนทำเอาน้ำลายไหลอยากกินกันไปตามๆกัน โดยแม่หนิงบอกว่าไม่เคยเรียนทำอาหารแต่อย่างใด แต่ทำและปรุงรสชาติตามความรู้สึกที่อยากกิน เมนูที่ทำกินกันก็จะเป็นเมนูที่ทำประจำอยู่แล้ว เมื่อถามว่าคุณแม่ทำอาหารเก่งขนาดนี้ ลูกสาวต้องทำเป็นแน่ๆ ชมพู่ก็บอกว่าทำไม่เป็นหรอก ถ้าวันไหนที่อยากกินก็จะโทรบอกแม่ให้เตรียมทำให้กิน หรือว่าถ้ากลับจากเมืองนอกก็รีบตรงดิ่งมาหาแม่ที่บ้านทันที เพื่อกินส้มตำปลาร้า แม่หนิงยังเล่าให้ฟังอีกว่า เมื่อก่อนลูกสาวนั้นชอบแข่งรถในสนามมาก แม่จะไม่ค่อยบ่นเท่าไหร่ แต่ในใจนั้นเป็นห่วงมากที่สุด เพราะรู้ว่าถ้าบ่นลูกจะทำตรงข้าม เมื่อก่อนชมพู่ไปแข่งรถ แล้วรถไปชนบังเกอร์จนคว่ำในสนาม พอแม่เห็นข่าวแล้วตกใจมาก เพราะลูกคลานออกมาจากรถ แต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากมาตอนนี้ชมพู่บอกว่ารู้เลยว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมันเร็วมาก เลยทำให้เราต้องยิ่งมีสติมากขึ้น ส่วนเรื่องลูกคนที่3ที่อยากได้ลูกสาว ชมพู่บอกว่าตอนนี้ได้ตั้งชื่อรอแล้ว เป็นชื่อที่คนคิดไม่ถึง เมื่อกะละแมจะถาม พายุว่าแม่ชมตั้งชื่อน้องสาวว่าอะไร แม่ชมก็รีบห้ามพายุพูดทันที เพราะพายุนั้นรู้ว่าแม่จะตั้งชื่อน้องว่าอะไรด้านแม่หนิงบอกว่าอยากได้หลานสาวอีกคน เพราะว่ามีเพชรเยอะมาก ถ้าแบ่งให้หลานชายไปแล้วมันก็ยังเหลือ เลยอยากแบ่งให้หลานสาวด้วย และยังบอกอีกว่าชมพู่สมบัติเยอะมาก แม่หนิงบอกว่าภูมิใจในตัวลูกสาวมาก เพราะลูกขยันอดทน แต่ก็ยังเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของลูกมาก ซึ่งชมพู่บอกว่าปีนี้ตั้งใจจะซ่อมร่างกายเพราะที่ผ่านมามัวแต่โฟกัสเรื่องการมีลูกอีกคน เลยทำให้ไม่ค่อยได้สนใจตัวเองมากเท่าไหร่ พอไปตรวจสุขภาพคุณหมอบอกว่ายังมีบางส่วนของร่างกายที่ขาดวิตามิน และต้องซ่อมร่างให้ดีก่อนที่จะมีลูกอีกคน เมื่อถามว่าแม่หนิงปลื้มลูกเขยมากน้อยขนาดไหน แม่บอกว่าก็ประมาณหนึ่ง เขาก็เสมอต้นเสมอปลาย วันแรกเป็นยังไง วันนี้ก็ยังเหมือนเดิม เป็นครอบครัวเดียวกัน เรื่องที่ชมพู่เปย์แม่หนิงหนักมาก แม่รีบบอกว่าเป็นเรื่องจริง ซื้อให้ทุกอย่างทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับ อีกทั้งยังให้เงินเดือนหลักแสนอีกด้วย ซึ่งก่อนที่จะมีวันนี้ แม่หนิงกับชมพู่ฝ่าฟันกันมาตลอด เมื่อก่อนลูกสาวจะขับรถยังไม่เป็น แม่จะพาขับไปทำงานต่างจังหวัดตลอด แต่มีเรื่องหนึ่งที่เวลาพูดถึง ชมพู่มักจะน้ำตาไหลอยู่ทุกครั้ง คือเมื่อก่อนแม่หนิงเป็นช่างเย็บผ้า หลังจากกลับจากอเมริกาใหม่ๆ แม่ก็จะทำงานเป็นช่างเย็บผ้าอยู่ที่ร้านแถวบางกะปิ แต่เหตุการณ์ที่จำได้ไม่ลืมเลยก็คือ ตอนที่แม่รับเย็บผ้า ชมพู่ก็จะเอาฝาลังมาเขียนเป็นตัวหนังสือว่า รับตัดเสื้อสตรี แล้วไปติดตามเสาไฟฟ้าพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ ถ้าให้ไปชี้ว่าเป็นเสาต้นไฟฟ้าต้นไหน ทุกวันนี้ก็ยังชี้ได้ถูกต้อง พอใครถามถึงเรื่องนี้ทีไร มันก็ทำให้ภาพจำย้อนกลับขึ้นมาทันที เวลานึกถึง มักจะทำให้ชมพู่มีน้ำตาทุกครั้ง รับเย็บผ้าได้ 2-3 ปี พอลูกเข้าวงการก็เลิกทำ แล้วมาขับรถมาดูแลลูกแทน มีครั้งหนึ่งฝนตก ยืนรอรถอยู่ที่ป้ายรถเมล์แท็กซี่ขับผ่านไปมา แต่แม่ก็ไม่เรียก แม่มายืนรอรถเมล์โหนกลับบ้านกัน2คนแม่ลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ